สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้มีสุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์มาให้ฟังค่ะ เราไปฟังที่มาของสุภาษิตสำนวนไทยจากในเรื่องแต่ละตอนกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์ ลูกทรพี มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์โดยทรพีเป็นลูกของทรพา ซึ่งเดิมเป็นยักษ์ชื่อนนทการ มีหน้าที่เฝ้าประตูกำแพงในอุทยานของพระอิศวร นนทการมีใจรักนางฟ้า ซึ่งมีหน้าที่เก็บดอกไม้ถวายพระอิศวร ได้ปาดอกไม้ไปให้นางฟ้า นางฟ้าก็ไปฟ้องพระอิศวร นนทการจึงถูกพระอิศวรสาปให้มาเกิดในโลกมนุษย์ เป็นควายชื่อทรพาและให้ตายเพราะลูกที่ชื่อทรพี ทรพาจึงฆ่าลูกที่เป็นควายตัวผู้ทุกตัว ต่อมาเมียตัวหนึ่งของทรพาชื่อนางนินกาสรแอบหนีไปออกลูกในถ้ำสุรการ นางให้ชื่อลูกว่าทรพี และได้เล่าเรื่องที่ทรพาฆ่าลูกให้ทรพีฟัง แม่ควายได้ฝากลูกไว้กับเทวดาประจำถ้ำทรพีมีเทวดามาคอยคุ้มครองทำให้มีพลังเก่งกล้า ในที่สุดทรพีก็ฆ่าทรพาผู้เป็นพ่อตาย จึงเป็นที่มาของสำนวนลูกทรพี จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ